เมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา ที่วัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีถวายกองทุนปัญญาบารมี และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยในภาคเช้าพระอาจารย์และสาธุชน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ต่อด้วยพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นนะคะทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และประกอบพิธีถวายกองทุนปัญญาบารมี โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอแมนด้า แม็คคลาว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์ พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะท่านประธานสงฆ์คือพระใบฎีกาประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกได้เมตตาให้โอวาทใจความว่า ผู้มีปัญญาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทำให้มีหลักการในการแก้ปัญหาของตนเอง สังคม เศรษฐกิจ และปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัญหาคู่โลกได้อย่างถูกต้อง นำมาซึ่งสันติสุขที่แท้จริงของโลกได้ในที่สุดค่ะ พร้อมทั้งยังแจ้งกิจกรรมงานบุญของวัดภาวนาซานดิเอโก ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่พระอาจารย์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธด้วยความปลาบปลื้มปิติใจค่ะ